เฮ้ยวันนี้กินลูกชิ้นปลาทั้งวันเลยเนี่ยพูดถึงอะลุง สงสารลุงแอดจัง ไปยิมไม่ได้ลุงก็ปูแมท แล้วก็ เวทเองได้ไหม ยังดูอยู่ไหมเดี๋ยวนี้ ฮะลุง
ดูบอล
ดูบอลมีอะไรให้ดูมั้ง ตามตารางแล้ว แมนยูอยู่ตรงจุดไหน <coughs> เปลี่ยนอารมณ์ทุกคนเมื่อกี้มันจะเศร้าๆไปหน่อย เดี๋ยวอยากเปิดคลิปให้สนุกนะคะ เสียงชัดอยู่ไหมพี่ บัตรอ้วนนั่งอยู่ออฟฟิศนะยังไม่ได้กลับบ้านนะคะทุกคน ด้วยความเคารพบ้านและออฟฟิศอยู่ไม่ไกลกันค่ะ800 เมตรโดยประมาณ ในหมู่บ้านเดียวกัน นะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวที่เราเช่าเป็นออฟฟิศเปิดบริษัทนะคะไม่ได้ซื้อนะตัวเอง บ้านหลังนี้เราเช่านะ เราเทน้ำจิ้มลงไปเลยน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มส้มสายชูอ่ะมันคือน้ำส้มสายชูอ่ะพูดง่ายๆแต่มันเป็นอะไร ที่ใช่แล้วสำหรับ ปลาชนิดนี้ นะคะ นี่โกเนี้ยว เสียงชัดภาพชัดคิดถึง คิดถึงคิดถึง น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำส้มสายนะคะ แล้วก็ยำแบบนี้ กลิ่นแสบ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบเหมือนน้ำส้มสายชูเลยแต่ มันจะเข้าที่สุดแล้วจิ้มซีฟู้ดก็ประมาณนึงแต่พอจิ้มอันเนี้ยดีที่สุดเลยแมทที่สุดละตอนแรกไม่เชื่อนะพี่เอสาวปากน้ำโพ แฟนเพจนะคะจากนครสวรรค์เขาก็บอกว่าเนี่ยมันต้องกินอย่างเงี้ยกินน้ำส้มสายชู นะคะเป็นน้ำดองของเขาเนี่ยน้ำดองพริกเนี่ยแล้วเข้ากันที่สุดแล้วบางอ้วนก็พบว่าเออจริงเพราะว่าบางอ้วนลองแล้ว นะคะกลิ่นน้ำส้มสายชูแรงมากแล้วก็หอมพริกดองมากๆนะคะเขาบอกว่ามันคือเข้าที่สุดแล้ว
ของมันจะใส่นี่
ส่วนลุงก็
แบ่งกันให้สองอัน
กินอันนี้ หนูเอาอันเดียวพอลุงก็กิน butcher อ๋อไม่ใช่ butcher เว้ย อะไรสไตล์ญี่ปุ่นไม่รู้เป็นชีส แบ่งให้สามี ไม่พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
ฮัลโหล FC จากกาญจนบุรี ใครตามมาจากคลิปเมื่อกี้ให้พิมพ์ว่าตามมา 1 AM 1 and 15 AM very very late in Thailand but it's my pattern insomnia girl มันเป็นอะไรที่เข้าใจได้ แล้วมันเหนียว ใครรู้จักโกนเหนียวไหม แล้วมันไม่ใช่แบบเละๆนะไม่ใช่กัดแล้ววืดวืดวืดนะ กัดออกมาแล้วแบบ สู้ฟัน เหนียวหนึบ ซื้อมาจากตรง แอปเปิลข้าวแกง ชอบไปแวะกินข้าวแกงแอปเปิล น้องเปิ้ลอะไรเนี่ย ปั๊มเชล ที่อยู่อินบุรี มันเหนียวอร่อย มันหนึบ น้ำจิ้มส้มใช่ ใช่ใช่ใช่ กดไลค์ให้เลย ถ้าใครเคยกินจะน้ำลายไหลสุดๆเลยอะ เพราะว่ามันจะมีความเฉพาะ คือความเหนียว หนึบ แล้วน้ำส้มสายชูคืองงมากครั้งแรกโอ้ทำให้น้ำส้มสายชูมาวะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาด้วย แล้วพอน้ำจิ้มได้มาเอ้าทำไมเป็นเอาน้ำส้มสายชูมาทำน้ำจิ้ม พอปรากฏว่าจิ้มไปแล้วเข้าที่สุดแล้ว เข้าที่สุดเลย มันใช่เลย นะ อยากให้ลองชิมจังเลย เราไม่ได้ราคาโหดมากนะ เราซื้อที่โกเนียวนครสวรรค์อะ100จำไม่ได้ละ150ไหม เราซื้อที่สิงห์บุรีอินบุรี159ราคาไม่ต่างกับซื้อที่นครสวรรค์ แล้วอร่อย กินดีดี เนี่ยน่าเอาไปแกงเขียวหวาน โอ้โหน้าน้อยอยู่เมืองนอกบ่ได้กินอย่างนี้เลยปะ ดูบานอ้วนเอาเด้อ พี่เดือนทานเป็นไหมคะพี่เดือน พี่เดือนที่รักของน้อง ทานเป็นไหม เนี่ย มันจะเหนียวหนึบๆนะพี่เนาะ อยากลองชิมจิ้มน้ำจิ้มพี่ต่อยอ่ะ ขอยืมถ้วย ของลุงแอดหน่อย ลุงแอดนะคะเทน้ำจิ้มคุณต่อย นิวต่อยอร่อยดีมา ไม่รู้เข้าไปเดี๋ยวลองชิมก่อน อ้าว อร่อยกว่า ของพี่ต่อยอร่อยกว่า เพราะมันจะมีรสชาติอื่นๆด้วย แต่ว่าอันนี้มันจะแบบดั้งเดิมอะความรู้สึกโอเค
มันไม่เผ็ด
มันแต่มันเปรี้ยวแหละแบบมันเปรี้ยวอร่อยอะคือแบบ
ต้องผสม
ร้านน้องเปิ้ลราคาแพงกว่านิดหน่อยค่ะแต่ซื้อสะดวกห้องน้ำสะอาดใช่ บัดอ้วนนะ พาไปแวะน้องเปิ้ลก็คือรู้สึกว่าของฝากเขาอะราคาก็ไม่สูงมาก แล้วก็ สดอร่อยด้วย แต่ก็จะเป็นแบบ น้ำจิ้มพี่ต่อยเข้าว่ะอร่อยว่ะ วันนี้กินลูกชิ้นทั้งวันเลย ลูกชิ้นปลาต่างหาก ลูกชิ้นปลาราชวัตรก็อร่อยนะ แล้วมาเจอกับน้ำจิ้มพี่ต่อยหูขนลุกอร่อยมาก เราไม่รู้จะอธิบายถึงความแบบความดีงามยังไงอะ เป็นจ้าเพื่อนพี่เขาส่งมาให้กินจ้าน้องเล็ก <laughs> เสียงหวานว่าไงเล่าสิ อุ๊ยนี่มันของลุงนี่หว่าลืมไป
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ เข้ากันว่ะ คือ อร่อยจริงๆ น้ำจิ้มพี่ต่อยของแกอร่อย แกทำแซ่บไม่เหมือนใคร บางคนก็มารีวิวให้แก แต่ลูกค้าประจำแกเยอะพี่ต่อยอะ อร่อยว่ะ แบบดั้งเดิมก็อร่อย กินมาของพี่ต่อยก็อร่อยโห ถ้าหั่นแตงกวาแบบหั่นเต๋าใส่ลงไปด้วยเนาะ ฉีกผักชีใส่เนาะ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยบานอ้วนไม่ได้เงินจากพี่ต่อยนะ แต่บานอ้วนอยากจะให้ทุกคนได้ลองชิมน้ำจิ้มพี่ต่อยจริงๆว่ามันอร่อย ฟ้า แล้วได้เยอะมากโกเนี้ยวเนี่ย น่าไปแกงเขียวหวานทุกคน คุณภาพ โหแล้วน้ำจิ้มพี่ต่อยอย่างเฟียสอะ เบื่อกันไหมเนี่ย ชอบกินให้ดู โอ้ แต่ร้านไม่มีผัก เพจน้ำจิ้มเหรอคะ พิมพ์หาคำว่านิวต่อยอร่อยดีภาษาไทย บัตรอ้วนเพิ่งลงโพสต์ไป กดวาร์ปได้ หน้าเฟซบุ๊กบัตรอ้วน อร่อยมาก น้ำจิ้มต้องลองเองน้ำจิ้มเขานะเป็นน้ำจิ้มสูตรแบบ มะขามเปียกพริก เคี่ยวน้ำตาล ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่แบะแซ แล้วก็ไม่ใส่กระเทียมดองบางคนเขาบอกว่าน้ำกระเทียมดองมันเจือน มันฝาดปากของเขาไม่ใส่ไง ลูกค้าเขาซื้อกันทีแบบเป็นแบบว่า10 ขวดอะไรเงี้ยเลยนะ น้ำจิ้มมันอร่อยมันพิเศษมันไม่เหมือนใครในท้องตลาด มันให้ความรู้สึกคล้ายๆปลาระเบิด ปลาระเบิดคือน้ำจิ้มลูกชิ้นปลาระเบิดอะของพี่ต่อยอะนะแต่คนละอย่าง ปลาระเบิดมันจะแบบเป็นน้ำส้มสายชูเหนียวเหนียวหนืดหนืดอร่อย เผ็ดเผ็ดแต่มันจะมีความหวานแบบเหมือนแบะแซเหมือนคาราเมลเปรี้ยวเผ็ดหวานใช่ไหม แต่ของพี่ต่อยก็เหมือนกันแต่ว่าเป็นรสชาติมะขามเปียกอะ หวานหวานเผ็ดเผ็ด เปรี้ยวๆนะบันอ้วนส่งมาให้อาจารย์หมอ ที่พิโลกให้เพื่อน ให้ญาติพี่น้อง ทุกฝั่งทุกฝ่าย ประทับใจหมด แต่มันมีลูกค้าด่าเว้ย บันอ้วนนั่งอยู่กับพี่ต่อยพอดี ทำเผ็ดเกินไป อะไรเงี้ย ทำไมทำเผ็ดขนาดนี้อะไรเงี้ย ดุพี่ต่อยเว้ย พี่ต่อยแกก็ได้แต่ยิ้มแกก็บอกว่าแกไม่เปลี่ยน <laughs> อร่อย ติตี เอาน้ำจิ้มพี่ต่อยเนี่ยนะ ผสมกับซีฟู้ดอะ แล้ว หั่นหมึกย่างใส่ลงไป หมึกนะ หั่น ใส่ลงไป สับหรือเปล่า หั่นแตงกวาเป็นรูปลูกเต๋า ฉีกผักชีใส่ลงไปแล้วคลุกคลุกคลุกแล้วตักกินโอ้โห damage บอกเลย damage น้ำจิ้มพี่ต่อยสุดยอด จริง เอาไปทำน้ำยาป่ากินกับขนมจีนหิวอะเนี่ยหรือ ก็ดีว่ะจริง จริงจริงจริง เลอค่าสุดๆเลยนะเนี่ยเพราะว่า เขาใส่อะไรอะ ทำไมมันเหนียวแน่นอร่อยขนาดเนี้ย เพราะว่าทำไมคนกินกันเยอะ ใช่ไหมฟ้า ถ้าพี่ต่อยแกทำไม่เผ็ดอ่ะมันจะดังเหรอ แกเป็นคนกินเผ็ดกินแซ่บไง ของแกอร่อยจริง แกโพสของแกเนาะ แล้วแกก็มีลูกค้าประจำใช่ปะ แกก็วันวันหนึ่งแกก็ทำของแกอยู่งั้นอ่ะ ก็ดีนะเป็นอาชีพของแกไปเลยอะ จากที่แบบ เนี่ย น้ำจิ้มเขาเข้มข้นมาก ติดกันมากเลยที่บ้านอะ น้องที่ออฟฟิศเนี่ย เจียวไข่นางเอาราดไข่เลยอะฟื้บฟื้บฟื้บอย่างเงี้ยแหละ เพีย ผมเมาบ่สั้น ยังมาดูบางอ้วยบ่จ้ะ จักก็อะไร เฮ้ยถ้ากินหมดมันจะเกินไปไหมอะ ถ้ากินไม่หมดก็ต้องทิ้งงั้นเหรอลุง
มันเป็นความรับผิดชอบของหนู
ใจร้ายที่สุดเลย มันเกินไปหรือเปล่าของคน ถ้าหนูกินไม่หมดหนูขอห่อกลับบ้านได้ไหม
ได้ถ้าถูกแล้ว
โอเค อิ่มสิมันก็ต้องอิ่มเป็น โหแล้วยิ่งอยู่ลอนดอน สวัสดีคุณพรธิดา สวัสดีคุณพี่พันธิพา ผิวอ่อน ไม่อยู่นานคิดถึง เดี๋ยวเทกันซะ ได้ยินเสียงไหม จำชื่อไว้เลยนะ จำชื่อไว้เลยนะ โกเนี้ยว มันก็จะเนี้ยว กับ มาถึงขนาดนี้ไม่ต้องเกรงใจมาซ่านแต่มันอิ่มนะมันเนื้อมันแน่นนะ ถามคุณพี่ my set ดูดิ มันแน่น มันหนึบกินหมดนี่จุกนะ เดี๋ยวต้องขอเก็บเอาไว้ แต่มาม่า ที่มันเป็นรูปปูอ่ะ แล้วก็แบบเป็นเส้นหมี่ขาวอ่ะโอ้โห น้ำตาแตกเนี่ย ใส่พริกเยอะๆนี่แล้วก็อันนี้อีกบานอ้วนอ่ะ ได้รับ รีวิวใช่ไหม7จับ มีตัวแทนเขาส่งมาให้รีวิวเมื่อประมาณปีกว่าแล้ว จู่ๆก็อยากกินตอนนี้ไปส่งเขาส่งไปส่งมาจะไปรับเขามาขายแล้วก็ แต่กำไรมันไม่มีเพราะบานอ้วนต้องเสียภาษีด้วยมันหักแล้วแทบไม่เหลืออะไรเลยแต่อยากขายเดี๋ยวไปดูก่อน กำไรแบบ น้อยอะ ถ้าเทียบกับเนื้องานที่ต้องทำแต่กำลังคิดอยู่ แต่อร่อยมากคือใครได้กินแล้วแบบ หลงอะใครเคยกินอะพูดมาดีกว่า250คน ใครเคยกินเจ็ดจับมั่ง เจ็ดจับตึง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 เนี่ยใครเคยกินไหมเจ็ดจับอะ ใครรู้จักเจ็ดจับให้พิมพ์ว่ารู้ เฮ้ยเจ็ดจับมันดังมากเลยนะเว้ย ใครพูดดิ จริงจริง ใครเคยกินเจ็ดจับบ้าง มันอร่อยเป็นบ้าเลยนะอร่อยเป็นแบบ บ้าบออร่อยมากอะไรเงี้ย เขาใส่ใบท่อมแน่นอนจริง ตอนแรกโอ้ให้รีวิวอะไรซองน้อยๆว่าสั่นแต่พอต้มออกมาโอ้ก็ไม่น้อยนี่หว่าได้อยู่อะไรเงี้ย น้ำลายแตกน้ำลายแตนอร่อย ทำไมไม่มีใครรู้จักงง เจ็ดจับไง ทำไมอ่ะ ใบท่อมมาซะ โอเคโอเค ไม่งั้นหุงเช้าที่นี่ ลุงแอร์ขาอันนี้วางที่โต๊ะผู้จัดการ สามี ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นหรือช่องฟรีซ มันจะป่องขึ้นเรื่อยๆแล้วนะโหแต่อร่อยมากๆเลยเนี่ย
เอาไว้ที่นี่
กินกับข้าว โนโนโน
เต็มตู้เย็นอีกแล้ว
งั้นพี่เอาไปยัดไว้ใน
ไปหมก
อันนี้เอาไปบ้านหนึ่งอันนะงั้นอะโอเค รู้จักแต่จับยวนอันนี้เจ็ดจับ เจ็ดจับ เจ็ดจับเงี้ยไม่รู้จักกันหรอ เบอร์ อร่อย คันมือว่ะ โอ้แต่วันนี้ขายดีขอบคุณมากๆเลย บ้านอ้วนงงขายดีมากลูกค้าแบบน่ารักมากแล้วลูกค้าโอนเงินไวมากยุคนี้เป็นยุคที่แบบว่า ยุคไซเบอร์อ่ะ ทุกคนแบบ น่ารักโอนเงิน เราผ่านมาแล้วนะวันที่เรายากลำบากอ่ะเพราะฉะนั้นใครยากลำบากอยู่แต่ตอนนี้ก็ยังลำบากทำไมถึงว่าเมื่อกี้ น้องเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เจอโควิดแล้วแบบลงทุนไปหลายแสนแล้วร้านต้องปิด พี่ก็เคยลำบากอย่างวันนั้นแต่วันนี้พี่แบบผ่านความลำบากมาเยอะอะไรเงี้ยแต่พี่ก็ยังผ่าน อะไรมาได้แล้วค้นพบ ว่าชีวิตเราดีขึ้นได้แม้ในวันที่มันยากลำบาก เพราะเราแบบ มีน้ำใจดีๆจากแฟนเพจมีลูกค้าที่น่ารักที่เหนียวแน่นไม่ทอดทิ้งนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยแล้วยิ่งเราแบบศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง คำขอบคุณหรือรู้ตั้งเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย หรือมีวิธีการคิดหลักคิดในการเผชิญเรื่องราวต่างๆมันทำให้เราเห็นคุณค่าของความรู้สึกดีๆนะคะของคนนะคะโอ้มันดีแล้วคนเราน่ะ คือแบบดีกับเรามากอะแฟนเพจอะกำลังใจล้วนๆเลยเยอะมาก น้อยมากที่จะเข้ามาเกรียนนะ มีแต่น้อยมากแบบ อันนี้คืออยู่ที่ออฟฟิศ พี่ดีใจด้วยที่วันนี้ขายดีขายดีมากเลยค่ะไอโบเดินตัวเอ็นกลับบ้านไป หมดแรงเพราะว่า มันแบบ ไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันบาลุงสามี ให้ลุง ทุกคนบางคนปิดไลฟ์เลยนะไม่สะดวกถือของไปมาเพราะนู่นนั่นนี่นี่นู่นนั่นอีกหลายอย่าง ขอบคุณมากๆนะพี่ๆนะไลฟ์สดเว่นเวอร์มากเลยไลฟ์บ่อยอย่าเพิ่งเบื่อนะ ไลฟ์บ่อยจริงๆเพจอะไรก็ไม่รู้ นะยังไงก็ตามกันไปนะพี่นะอยู่กันแบบ รักกันหอมกันแหละใช่ไหมล่ะ <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย รักนะคะไหนขอตัวแทนสัก3คนบอกว่าโอ้ฝันดี โอ้คุณสวนี อยากขอกำลังใจเรื่องหนี้สินบ้างตอนนี้มีปัญหามากมาย เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกัน <coughs> บอกให้รู้เลยว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็งในชีวิตนะคะบานอ้วนผ่านมันมาแล้ว บานอ้วนเคยเป็นหนี้จนคิดว่าชาตินี้ยังไงก็ใช้ไม่หมดค่ะ แต่วันนั้นก็ผ่านมาแล้วนะคะผ่านมาแล้ว นะคะตอนนี้บานอ้วนไม่มีหนี้ครัวเรือนแล้ว หนี้ครัวเรือนไม่มี หนี้สาธารณะเขาเรียกอะไรวะเรียกชื่อไม่เป็น หนี้อ่ะไม่มีนะคะ นอกระบบในระบบอะไรก็บ่มีแล้ว โดยที่วันนั้นบานอ้วนยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวมันต้องมีทางออกแน่นอนเราเสพแต่พลังใจเท่านั้นเสพแต่กระบวนการคิดที่ดีเสพแต่หลักคิดที่ดีเสพแต่สื่อที่ทำให้มีกำลังใจ เสริมสร้างกำลังใจให้ตัวเองเท่านั้นคิดแต่ในแง่ที่ดี เห็นคุณงามความดีในสิ่งที่เรามีอยู่ อย่าคิดถึงสิ่งที่สูญเสียไป มันจะทำให้เราดิ่งและจมลงไปจงคิดถึงแต่สิ่งที่เรายังมีอยู่เหมือนลมหายใจที่เรายังมีอยู่ ออกซิเจนอากาศเราอาจจะไม่เคยนึกถึงมันนะแต่ถ้าไม่มีมันเราอยู่ไม่ได้เราเห็นสิ่งพวกนี้ให้ได้ ลิสต์ออกมาเลยอะไรที่เรายังมีอยู่แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ นะคะโฟกัสโฟกัสโฟกัสนะคะอุ้ยแต่หาเดี๋ยวทำตัวเหมือนเป็นอะไรวะ ไลโค้ดวาซาดไม่มี นะคะนี่จะทำให้เรามีพลัง <laughs> นี่จะเป็น drive ที่ดีเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ พูดเลยว่าถ้าบานอ้วนมีเวลาบานอ้วนก็อยากจะพูดพูดพูดให้กำลังใจนะคะเพราะว่าบานอ้วนก็ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ <coughs> มันก็ไม่ใช่แค่คำว่า ไม่ใช่แค่คำว่าคิดบวกนะแต่มันเป็นการมี วุฒิภาวะในการคิดและการบริหารจัดการกับเรื่องราวและปัญหาอย่างมีวุฒิภาวะนะคะอันนั้นแต่ถ้าคิดบวกอาจจะ ให้นิยามถูกต้องกันหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแบบวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะการคิดบวกคือการมองโลกในแง่ดีแบบความเป็นจริงสติ กำลังใจแหละบ้านอ้วน ก็ให้กำลังใจทุกคนแหละ เราจะไม่ทนแน่นอนถ้าเรารู้ว่า เพื่อนของเราอะต้องทุกข์ต้องทรมานถ้าเป็นไปได้เราจะไปอยู่ตรงนั้นเราจะรับฟัง และให้กำลังใจเสมอรู้ไว้เลย นะคะ และเรา มีวันนี้ได้เพราะเรามีกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละที่ดูเราอยู่อีกทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราคือวินวิน นะคะอยู่กันด้วยเป็นสังคมที่เอื้ออารีต่อกันถ้าเกิดว่ามีข้อขัดแย้งอะไรก็ต้องขออภัย นะคะบ้านอ้วนอยากให้เชิญชวนทุกคนมาเป็นเพื่อนมิตรภาพที่ดีดีกว่าเนี่ยในวันที่เราพวกเรากำลังท้อเนี่ย กำลังใจน้อยๆของพวกเราเนี่ยมันรวมกันแล้วมันยิ่งใหญ่นะ มันทำให้เราพาเราผ่านจุดๆนั้นไปได้เจ็ดจับ รสพะโล้หมูพริกไทยดำอร่อย หนูชอบเส้นของเขาอ่ะซ่าน เด้อเด้อไปละเด้อ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วย support บ้านอ้วนถ้าอยากให้บ้านอ้วนมีแรงมีเงิน ไปต่ออยู่กับตรงนี้ได้นานๆอยู่เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆช่วยแชร์ ช่วยบอกต่อ ส่งเสริมกำลังใจพิมพ์คุยบ้างยอบ้างอะไรบ้าง โอเคเด้อไปแล้วโอ้ไม่อยากไปแล้ววะแต่ว่าหลายอย่างเดี๋ยวมันสิไปได้นอน ไปแล้วเด้อ